สวัสดีค่ะ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์สามค่ะ สำหรับโซนทางด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะอยู่ติดกับไผ่ เลี้ยงหวานสุพรรณนะคะ จากรอบที่แล้วที่ทางสวนขุด เง่าลงชำถุงไปนะคะ ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น ฝั่งทางด้านหน้าแล้ว ทางสวนก็จะมาขุดเง่าให้ อ่าให้ ต่อเนื่องนะคะ จากรอบที่แล้ว เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่ม มีพี่ๆจากหลายพื้นที่นะคะ สั่งต้นพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งไปปลูกแล้วนะคะ ก่อนนี้ทางสวนขุดปีที่แล้วก็ขุดนะคะ สังเกตว่าเขาแทงหน่อออกมา ก็คือตามธรรมชาติเลยนะคะ แทงหน่อออกมาให้เราได้เห็นเยอะเลยค่ะ ไผ่บงหวานทานหน่อสดได้นะคะ ตัวนี้ไม่มีสารไซยาไนด์ค่ะ คนที่เป็นโรคเบาหวานโรคเกาต์ก็สามารถทานได้นะคะ ถ้าเขาแทงหน่อออกมาก็แต่ละต้นนะคะ ไม่เบียดกันแบบนี้ เวลาที่เราขุดเง่าก็จะขุดง่ายค่ะ ไม่โดนตาของเขานะคะ เพราะว่าถ้าโดนตุ่มตานะคะ ตาของเขาแตก อัตราการตายของต้นพันธุ์ก็จะสูงนะคะ อัตราการยุบตายระหว่างที่เราชำถุงก็มีเยอะค่ะ ทางสวนก็เลยหลีกเลี่ยงนะคะ การขุดเง่าเพื่อให้โดนตา สนใจต้นพันธุ์ทักมาพูดคุยกันได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า สามารถติดตามคลิปวิดีโอของทางสวนได้ผ่านช่องทาง Youtube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ